ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ เราพามาดูเรื่องนี้กันต่อนะครับ เป็นเรื่องของพวกโจรออนไลน์ที่ก๊อปรูปรถจักรยานยนต์ในเฟซของร้านขายรถจักรยานยนต์มือสองไปหลอกขายกินเงินมัดจำนะครับ บางคนก็โอนให้เต็มๆครับ โดนไปแล้วหลายรายครับ คนละหลายหมื่นเลยครับ ตอนนี้เจ้าของเต็นท์รถจักรยานยนต์มือสองต้องเจ็บแบตหัวกันอีกแล้วนะครับอย่างเต็นท์รถบ้านศรีสายานยนต์ที่อยู่ในตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลานะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเต็นท์ที่ถูกก๊อปรูปไป โพสต์ขายต่อนะครับ เพราะว่าล่าสุดตอนนี้โจรออนไลน์แก๊งนี้ได้กลับมาเปิดเฟซใหม่รอบที่สาม ใช้ชื่อว่า พงพัฒน์รองปานรับซื้อรถจักรยานยนต์มือสองมีเล่มนี่ครับเฟซนี้ครับดูไว้เลยจำไว้เลยครับ เปิดไปเจอนี่อย่าเข้าไปซื้อเด็ดขาดนะครับ จากครั้งที่แล้วที่หลอกขายในเฟซชื่อฝอฝนนิบางอารมณ์ และก็ปิดไปนะครับ แล้วก็มาเปิดใหม่ครั้งที่สอง ชื่อว่าแม่ค้าฝนยานยนต์ รับซื้อรถจักรยานยนต์มือสองมีเล่มนะครับ และก็ปิดไปอีกรอบนึงครับ หลังจากที่เป็นข่าวออกมาเทือนๆนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ล่าสุดก็กลับมาเปิดเฟซใหม่หลอกขายรถทิพย์รอบสาม และทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมครับแค่เปลี่ยนชื่อโปรไฟล์เป็นพงพัฒน์รองปานเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าในเฟซนี่ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง มีการก๊อปรูปรถจักรยานยนต์ของเต็นท์รถจักรยานยนต์มือสองไปโพสต์ขายนะครับ เพื่อหลอกกินเงินมัดจำหรือว่าหลอกขายเหมือนเดิมครับ ตอนนี้บรรดาเต็นท์รถจักรยานยนต์มือสองเขาเดือดร้อนกับพวกนี้มากเลยครับ หน่วยงานไหนก็ได้ครับ ช่วยสืบช่วยจับให้ทีครับ เพราะว่ามันเปิดเปิดปิดปิดอยู่แบบนี้ตลอดครับ พอเป็นข่าวก็ปิดหนี พอเงียบก็เปิดใหม่ ไม่รู้ทำไงแล้วครับ จำชื่อไว้เลยนะครับ นี่ครับเฟซนี้พงพัฒน์รองปาน รับซื้อรถจักรยานยนต์มือสองมีเล่มเป็นเฟซใหม่ล่าสุดที่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็เปิดใหม่ แต่แก๊งเดิมนั่นแหละครับ โจรก็คือโจรหากินแบบชาวบ้านไม่ได้แล้วครับ ต้องใช้วิธีหลอกชาวบ้านแบบนี้ ไม่เป็นไรครับ เปิดเฟซใหม่เราก็ลงข่าวใหม่ เปิดใหม่ได้เราก็ลงข่าวใหม่ได้ครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าบางคนนี่ยังไม่รู้ข่าวไม่เห็นข่าวนี่สิครับ อาจจะถูกหลอกได้นะครับ ช่วยแชร์ต่อบอกต่อกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบสามนี้จะปิดหนีอีกไหมนะครับ หรือว่าจะมีต่อยกสี่อีก แต่เตือนไว้ก่อนนะครับ ระวังนะครับ ระวังถูกน็อกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ตำรวจเขาตามอยู่นะครับ จะบอกให้ ได้นอนหรากันมั่งเลยครับ บาวเวอร์ปล้ำไปตา